สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามานะครับในส่วนของแอปพลิเคชันในการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ตั้งแต่ 100 บาทจนถึง 400 บาทนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถที่ถอนเงินได้จริงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปรับชมนะครับในส่วนของ กิจกรรมนะครับที่เข้ามานะครับของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า No Will La นะครับหรือ No Will R นั่นเองนะครับก็คืออันนี้นะครับ นี่นะ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรานะครับจะทำการเปิดแอปพลิเคชันเข้ามาเนาะ แอปพลิเคชัน No Will La หรือ No Will R นะครับตอนนี้มีกิจกรรมรางวัลเงินสด 1,620 บาทนะครับสำหรับ 10 ที่นั่งใน 7 วันนะครับอันดับที่ 1 460 บาทอันดับที่ 2 200 บาทอันดับที่ 3 170 บาทแล้วก็อันดับที่ 10 65 บาทนะครับให้เรากดที่เข้าร่วมที่นี่นะเพื่อที่เราจะดูรายละเอียดของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมนี้นะครับก็ มีตรงนี้นะครับก็กดที่คำว่ากดนะมันจะมีกฎนะครับ ตรงนี้เลยทุกคนนะอันดับที่1นะครับ460 บาทอันดับที่2นะครับ200 บาทอันดับที่3 170 บาทอันดับที่4 160 บาทอันดับที่5 150 บาทอันดับที่6 130 บาทอันดับที่7 110 บาทอันดับที่8 800 บาทอันดับที่9 75 บาทอันดับที่10 65 บาทนะครับตรงนี้ก็คือ เป็นในส่วนของกิจกรรมของการ เชิญนะครับหรือโปรโมทนะครับโปรโมทนะให้คนนะครับมาเล่นมาสมัครแอปพลิเคชัน Novilla นะครับก็นะครับใครได้เชิญนะครับเยอะที่สุดนะครับก็ใครเชิญเยอะที่สุดนะครับจะได้รับรางวัลนะครับติดท็อป1ใน10เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับที่1นะขอบคุณทุกคนที่สมัครผ่านเข้ามาเนาะ ก็เงินรางวัลส่วนหนึ่งก็จะนำไปแจกอั่งเปานะครับ กฎนะครับกฎของเขานะก็จะมีในส่วนข้างล่างนะเขาได้บอกอย่างชัดเจนว่า เพื่อนที่เราเชิญแต่ละคนของคุณต้องอ่านอย่างน้อย1บทถึงจะนับเป็นเพื่อนที่ถูกต้อง ถ้าเราเชิญคนที่มาเล่นแอปนี้เขาไม่ได้อ่านเขาไม่ได้ทำอะไรเขาแค่สมัครอย่างเดียวนะระบบจะไม่นับว่าเป็นการเชิญ1คนนะครับฉะนั้นก็เมื่อเราแนะนำไปให้คนสมัคร เราต้องบอกเขาด้วย ให้เขาอ่านนะครับให้จบ1บทนั่นเองนะ1บทก็คือไปถึงว่า1บทความหรือ1บทนิยายนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ Novel หรือ Novela คือเป็นแอปพลิเคชันในการอ่านนิยายนะครับก็ ในส่วนของการอ่านนิยายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เมืองแห่งหนังสือก็จะมีนิยายมากมายนะครับ มาที่กิจกรรมนี้กันต่อนะวิธีการเชิญก็ให้เราคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับ จากนั้นก็คัดลอกข้อความนี้หรือจะใช้ QR code หรือจะแชร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดคัดลอกรหัสของตัวเองนะครับเพื่อที่จะไปส่งให้กับเพื่อนๆของเราหรือไปส่งให้กับคนที่เราจะโปรโมทหรือจะแนะนำเขานั่นเองเนาะผมแนะนำนะวิธีการโปรโมทนะครับเช่นนะครับไปทำวิดีโอลงใน TikTok นะครับไปทำวิดีโอสอนหาเงินลงใน TikTok นะครับ วิธีแรกนะวิธีที่2นะครับไปทำวิดีโอลงใน YouTube นะครับ เหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้แหละวิธีที่3นะครับไปทำวิดีโอหรือไปโพสต์นะครับใน Facebook Page หรือ Facebook กลุ่มนะครับหรือ Facebook ของเราเองนะครับ วิธีที่4นะครับก็คือไปทำวิดีโอหรือไปโพสต์นะครับในส่วนของ Instagram นะครับวิธีที่5นะครับก็คือไปโพสต์ในส่วนของ Twitter นะครับส่วนวิธี6 7 8 9 ก็คือขึ้นอยู่กับโซเชียลมีเดียที่โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่คุณเล่นอยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter อะไรอีกก็ตามเนาะ Snapchat อะไรก็ตาม Telegram เนาะคุณก็นำไปโพสต์นำไปประชาสัมพันธ์ในกลุ่มที่คุณดูแลอยู่นะครับหรือในกลุ่มที่คุณอยู่นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็น LINE เนาะ LINE กลุ่มก็มีนะกลุ่มหาเงินฟรีเยอะแยะมากมายเนาะคุณก็นำไปแชร์ไปเนาะ ก็จะสามารถที่จะหาคนมาสมัครได้เนาะเหมือนผมตอนนี้ผมทำในส่วนของ YouTube นะผมก็ไม่ได้รู้จักทุกคนนะที่สมัครเข้ามาเนาะแต่ทุกคนก็สมัครเข้ามาหาตามวิดีโอที่ผมได้สอนไปนั่นเองนะก็ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจที่สมัครเข้ามานะครับในส่วนนี้นะขอบคุณทุกคนนะที่เป็นส่วนหนึ่ง ในส่วนของอันดับที่1ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะรางวัลของกิจกรรมนี้ผมก็จะนำไปแจกนะเป็นอังเปานะครับในส่วนของ เดือนนี้แหละเนาะเดือนธันวาคมนะเพราะว่าเดือนก่อนนู่นผมไม่ได้แจกไปผมแจกน้อยนั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มมาทำใหม่แล้วนะครับโอเคทุกคนนะก็ในส่วนของแอปนี้นะก็มีประมาณนี้ในส่วนของ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่เนาะจะหมดเขตอีกประมาณ4วัน3ชั่วโมง14นาทีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับวิธีการหาเงินจากแอปนี้นอกเหนือจากการทำกิจกรรมก็คือการอ่านนิยายเนาะเราก็เลือกนิยายที่เราต้องการอ่านอย่างเช่นอันนี้นะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านนะครับมันก็จะมีตัวนับเวลาตรงนี้นะก็คือเราต้องเลื่อนไป แล้วก็มันก็จะนับเวลาไปนะครับ ถ้ามันนับเวลาจนครบ 1 รอบนะครับ หมายความว่านะครับเราก็ได้อ่านจบไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ 1 ครั้งของการนับเวลา 1 รอบนะ เราจะได้รับคะแนนไปนั่นเองนะคะแนนที่ผมได้รู้มาเนาะก็ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะได้รับประมาณวันละประมาณ 30,000 คะแนน แต่ว่าพออ่านไปจริงๆแล้วคือมันไม่ถึงนะประมาณ 15,000 คะแนนเองที่ได้รับมานั่นเองนะครับอันนี้ก็จบแล้วนะ1รอบก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ผมได้รับมาอยู่ที่ 111 คะแนนด้วยกันนะครับโอเค เรามาที่คำเชิญนะครับนอกเหนือจากการอ่านนิยายก็เป็นการรับรางวัลตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะซึ่งอันนี้ก็ต้องไปรับในส่วนของWhatsApp นะครับ อันนี้คือผมชนะครั้งที่แล้วนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเรานะครับจะหาคะแนนเพิ่มก็คือด้วยการดูวิดีโอก็ให้เราดูวิดีโอข้างบนนี้นะ จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 500 คะแนน ในส่วนข้างล่างนี้ก็คือเป็นการเช็คอินรายวันนะ คะแนนก็จะขึ้นตามนี้เลยนะ 250 คะแนน 500 คะแนน 500 คะแนน 800 คะแนน 800 คะแนน 1,200 คะแนนเนาะ เราต้องเช็คอินทุกวันนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเราเช็คอินแล้วก็เราลืมไป เราลืมเช็คอินวันเดียวนะวันเดียว ระบบก็จะมานับใหม่นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังสามารถที่จะหาคะแนนจากการที่เราไปทำวงล้อนำโชคหรือหมุนสปินนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอป แล้วก็เล่นเกมนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้คะแนนมาแล้ว เราก็จะถอนเงินก็มาที่เมนูคำว่าฉันตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่คำว่าไถ่ถอนนะครับ ซึ่งในส่วนของเมนูของไถ่ถอนตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนการถอนเงินนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถถอนได้แล้วนะครับ อยู่ที่ 400 บาทนะเดี๋ยวเราจะถอนเงินกันเลยทุกคนนะ กดที่ True Money Wallet นะครับ แล้วก็รอนะครับให้เขาขึ้นว่าเห็นด้วยนะครับ กดเห็นด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเราเป็นชื่อเต็มนะ เป็นชื่อที่อยู่ในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet ของเรานะ ถ้าเราชื่ออะไรในบัญชีของ True Money Wallet ให้เราใส่ชื่อนั้นเองนะครับ เพราะว่าระบบจะตรวจสอบตอนที่โอนเงินไปนะ แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าส่งไปนะ แล้วก็ไปตรวจสอบนะครับระบบก็จะโอนเงินมานะประมาณ 5-7 วันทำการด้วยกันนะครับ ประมาณนี้จบแล้วนะครับ ในส่วนของการหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Novula นั่นเองนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ